สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ บ่ายนี้ส พาโชคก็มาที่ วัดปู่ไผ่ครับหรือวัดดงนาเพื่อนนี่แหละครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อนี้เป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาคุยกับพระอาจารย์ เบิ่งครับว่าเพิ่นได้ตัวใดแท้ๆครับสำหรับเมื่อนี้ครับสิมาสรุปให้ฟังอีกว่า เมื่อนี้ เพิ่นบอกว่ามีที่เด็ดว่าซั่นอาจารย์เราว่าครับเราโทรไปหาครับจังไดก็ตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
สุดท้ายนะครับอยู่ณที่วัด ดงนาเพื่อนเนาะครูเนาะครับเอาง่ายๆเอาจำง่ายๆนี่แหละ
ครับ
นะครับ มาขอแนวทางโค้งสุดท้าย
แต่มันง่ายแต่ว่าโยม
ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่
มาหายากยาก
31
ผู้ใดมากกับจมผู้ใดมากกับจม
นะครับ ตื่นเช้ามายังมื้อเช้าเฮาก็
หาตัวเลข
หาตัวเลขหาแนวสิไป
หาแนวทาง
แนวทาง
แนวรวย
แนวรวยนำกันนะครับ
ครับ
ครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายมื้อนี้มีแนวใดจะฝากญาติฝากโยมแน่เนาะฝากลูกฝากหลานแน่เนาะครับครูครับ
มี เลขก็บ่สิบ่ได้เข้าทั้งเลขอาจารย์เนี่ยสุดท้ายยังเข้าได้แล้วเนาะ
ครับ
ทั้งตัวเลขกกม่วง เลขกกม่วงไงที่เพิ่นเจ้าถือเขาเจ้าเจ้าถือดีๆที่ว่าเลือกกกม่วงหรือกกม่วงซ่านี่ไหม
ครับ
อยู่รอบปากหมู่นี่ไหม เขาเจ้าเจ้าถือดีๆกกม่วงก่อนนี่กกม่วงไงก่อนหาคนก็บ่ฮู้
ครับ
เพิ่นไปเอาเพิ่นก็ถือข้าน้อยถือเหล้าตลอด เมื่อก็ถือกันอยู่เบิดขึ้นตลอด งวดออกทุ่มครึ่งมันก็ถือวิ่ง จะว่างคำเมื่อเก้าวันนี้เลขไงเพิ่นขอ เนี่ยได้ 4.5.6 ว่าซั่น
เอ้า
อ๋อ
มีจุดนี่หมายความว่าจังไดค่ะอาจารย์
ว่าผมก็บ่เข้าใจกันแล้วเพิ่นว่า อันร่างทรงเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
มี 4.5.6
อืม
ครับ
คันมัน พูดว่าบ่ได้จับคู่ก็คือเลขวิ่งเลขตัว เลขเด่น
เบิ่งคิดเบิ่ง
คล้ายๆก็ว่าเลขเด่นเนาะครูเนาะ
พิจารณาเบิ่งเอา
เลขเพิ่นเด่น4เด่น5เด่น6ถ้าพี่น้องท่านใด
โอ้
มีตัวเลขในใจก็จับเป็นคู่กับจังซี่ก็ได้นะครับจับใส่เอานะครับ
เอาไปจับใส่เอา
จับใส่เอา
เลขกกม่วงตีครับ
เด็กกกม่วงไงร่างทรงมันนี่ละไปเอา
โอ้
เด็กกกม่วงไงหมองเขาเจ้าถือดีๆ
ถือดีๆว่ากกม่วงนั้นอายุหลายพันปีมั้งครับ
อันนี้ก็เป็นเลข ครับว่า มวยมันก็ออกกันได้ 3,515 ปีบ่
ครับ
มันก็ออก15เขาเจ้าก็ได้อยู่ดีมือนั้น
อื ม
หาน้อยเขาเจ้าหาน้อยเล่าเขาเจ้า แล้วว่าเป็นจังบุญให้เจ้าอยู่นี่หรอเนาะ
อ๋อครับ
ตัวนี้ก็เป็นเลขใหญ่ว่าท่าน
โอ้เลขใหญ่เพิ่น
ผู้นึงเห็น เป็นเลขใหญ่ เลขสิออกมืออื่นว่าท่าน
ครับ
พิจารณาเบิ่งเนาะบ่ได้บอกให้บอกให้พิจารณาเบิ่งก่อนที่ลงทุนเนาะ
ครับ
758เต้อาจารย์
758นะ บาดนี้กลับมากลางคืน เพิ่นเลยมานอนบ่ทันได้รับดอกว่าท่าน นี่เพิ่นก็เลยเห็น อันเงยหัวขึ้นมาก็เลยเห็นนั่นเห็นปู่ไผ่ยืนอยู่ข้างนั่น มัน เลยมันเพิ่นก็เลยเว้าคุยกันเนาะเพิ่นก็เลยว่า อันกูให้สู้แล้วเพิ่นนั่นร่างทรงเพิ่นเลยอันขอ อิหยังเงินขอรหัสทรัพย์รหัสหยังนำปู่ไผ่เนาะ ว่าจะได้รหัสทรัพย์อิหยังเปิดไว้ซั่น เพิ่นว่าบัดคันกูให้สู้แล้วสู้อ่อนนอนไฟพลังแสงอาทิตย์เขาวัดกูเด้อว่าซั่น
อืม
ปู่ไผ่เพิ่นว่า
โอ้ปู
ปู่ไผ่ปู่สมัยดังสมัยเดิมเฮาลูกเพิ่นอยู่หั่นล่ะ
อืม โอ้ตัว คือปูว่าถ้าโชคประมาณแล้วให้มา
ครับ ให้มาเอาไฟพลังแสงอาทิตย์เขาวัดซอยแน่
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มันขาดเพิ่นเลยโตนพระว่าซั่นมันฮ้อนแห้งโพด
อืม
มันมีแม่เนาะอาบน้ำขึ้นละ6เที่ย
อื
<laughs>
ม
โอ้ร่างทรงเพิ่นว่าบ่อาจารย์
มันเพิ่น ว่าคุยกันเลยเด้นี่เพิ่นว่า โมเมนต์นั่งโมเมนต์ส่งโมเมนต์ฝันเพิ่นว่าคุยกันเลยว่าซั่น้
โอ ครับ
อืม
อันนั้นเพิ่นมีจิตสัมผัสเนาะ มายืนนี่เพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่ายืนคุยกันเลยว่าซั่น
อืม
ก็มีไงผู้เพิ่นมาอยู่นี่ล่ะลาส่งเพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นมานอน3คืนเพิ่นเว้าสู่ฟังนะ เมื่อมื้อเช้าเพิ่นสิไปเพิ่นได้เว้าสู่ฟัง เห็นเพิ่นก็ได้ว่าปล่อยให้ญาติให้โยมเพิ่นโลดเด้อปล่อยให้ FC YouTube เพิ่นโลดเด้อ อันยาคู่เอ้ยว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
นี่ล่ะปู่ไผ่มาให้แม่มันขึ้นว่าซั่น เพิ่นให้
758
บ่แม่น
ผมบอก
อันนี้ต้นมะม่วง
อันนี้เลข
ต้นมะม่วงโอ้
นี่เด้
โอ้ย
อืม
467
โอ้เลขผู้ไพ่ 467 พี่น้อง
อืมปูไผ่
โอ้
ครับ
โอ้อันเมื่อกี้นี่มันต้นมะม่วง
467
ต้นมะม่วง
เนาะปูเนาะเพราะว่าบ่ได้เปิดหนามาเว้านะครับ
อันนี้เป็นเลขปู่ไผ่ 467 เนาะค่ะ
อันนี้เปิดขึ้นมาแล้วคือ 467
ปู่ไผ่ผู้เพิ่นปล่อยเลขถือตลอดกาลอยู่นี่ล่ะ
อืม ปู่ผู้เพิ่นมาก่อตั้งวัดเนาะอาจารย์เนาะ
ครับก็สิแม่นเพิ่นสิฮอดยามเวลาเพิ่นเปิดเพิ่นหยังออกมาตัวจากเฮ็ดจากสร้างตัวบาดนี่แม่นบ่ล่ะ
เพิ่นเปิดรหัสทรัพย์แล้วเนาะ
ครับ ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่
ถึงเวลาแล้ว สู้สิไปเอาคือสิไปเอาทุกข์เอายากให้เลขก็อยู่ไสก็ได้ว่าซั่น
467
ครับ
อืม
เพิ่นเว้ากันครับมีไง ไปเอาทุกข์เอายากแท้ไปเอาลำบากแท้ แต่ว่าเอาให้แล้วมาเอาไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์เข้าวัดให้พระเด้อว่าซั่น
อืม
ซอยกันว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นยืนคุยกันเพิ่นนั่นคุยกันว่าซั่น แนวเฮาบ่เห็นนำเพิ่นเนาะ
ครับ
ผมก็ว่าผมอยู่นี่แต่โดนแล้วคือบ่เห็นจักเที่ยปู่ไผว่าซั่น แนวเพิ่นมีทรงมีจิตสัมผัสก็อาจจะเห็นได้คือว่าน่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นนั่น นี่นั่นของเพิ่นมันก็สิเห็นกันได้คือว่าน่ะ
แต่ที่จริงแล้วปู่ไผ่ตั้งแต่ผมโดนๆผมเคยได้ยินอยู่ว่า เราเป็นคนมักกันให้แนวทางตัวเลขถืออยู่
อืม
ญาติโยมมากนี่ใกล้มือเลขออกจังซี่
อืม
เพราะว่ามีผู้หนึ่งอยู่ใกล้ๆเฮียน
ครับ
ผม
อืม
ฮอดมือใกล้มือเลขออกเราสิมาโลดมาหา
มาหาปู่ไผ่
เราสิมานอนอยู่พี่
ปู่ไผ่ มาหาปู่ไผ่
มาหาปู่ไผ่
ครับ
เออ บุญพาสุข
เพิ่นก็ถือนำเนาะ
อืม
บุญพาสุขเพิ่นก็เอาว่าซั่นตัวมื้อนั้นมันไม่เห็นเลขปูไผโอ้เพิ่นมักคักเลขปูไผตัวนี้
แม่น
เพิ่นมามื้อนั้นก็ได้ เพิ่นบอก
โอ้อันนี้แต่หลายมื้อแล้วบ่อาจารย์
เฮ้ย
เลขปู่ไผ่เนี่ย
ม่วนแล้วเพิ่นมาเนี่ยผมก็มาเขียนไว้เลยมือมันสิเมื่อบางสองมือขึ้นหลัง เพิ่นเมื่อมื้อวานนี่นะ เพิ่นมาผมก็เขียนไว้เพิ่นออกไปพวกบุญพระโศกกับเขามา
ครับ
มา นี่ล่ะเพิ่นมักเลขปูไผนี่ล่ะ นี่จะให้พิจารณาเบิ่ง เป็นเลขเป็นเบอร์ก็ได้เนาะแม่นบ่
ครับ467
467 น้ำ
แต่ว่าได้ยินข้างหูนี่คนสิมักตีเป็น764จังซี่ล่ะ เลขงาม
ครับ
อืม
764
ผมเบิ่งอันเขาคอมเมนต์ว่าของในบุญพระโศก เขาตีออกเป็น4ตัวกันนี่เป็น เอา9 7 9 4หยังไป
ครับ
อ๋อหกกับเก้า
3ตัว เอาเป็น4 9 7 7 9 4ไปให้เราเฮ็ดไปให้เราก็ เขาว่ามักก็ดีล่ะเลขตัวนี้เนาะ
อืมครับ
โดนแล้วดิโดนแล้วดิว่าปูไผ ห้วยแต่โดนแล้วดิได้ยินข่าวยังรู้จักว่าเพิ่นขึ้นมาบอกเลขนี่เนาะ
ครับ
โดนแล้วอีหลี
ว่าแต่ได้ยินนี่แหล้วพอผมก็ได้
แม่นแต่ถ้าเพิ่นเบิดไปนี่แม่นบ่
ครับแต่เพิ่นหมดไปเขาก็ได้ยินว่าปูไผ่ผู้ใดก็มาให้นี่ปูไผ่นี่ครับแต่มันมื้อนี่งวดนี้
ครับ
ให้
ผู้ใดเป็นผู้มาขอนะอาจารย์
ไปผู้มาขอ
เพิ่นบ่ได้ขอเพิ่นไปเอาเลขกับม่วงมาแล้ว
ครับ
จากออกจากม่วงมาแล้วเพิ่นสิมานอนกินข้าวกินน้ำแล้วเขาเจ้าสิพากันนอนว่าซั่น
ครับ
มื้อนั้นเขาเจ้าก็มานอนนำหลายเดะล่ะเทิงโคราชเทิงขอนแก่น
ครับ
มานอนอยู่หั่นแต่ว่าเห็นปู่ไผผู้เดียว
อืม
เห็นปู่ไผยืนอยู่เห็นปู่ไผยืนอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็เลยถามว่ามาแต่ไสไปไสมาไส ข่อยเป็นปู่ข่อยว่าข่อยเป็นปู่ไผตัวข่อยประจำอยู่นี่ข่อยประจำอยู่เขตนี่ว่าซั่นนะ
ครับ
เพิ่นก็สิคุยกันไปนะเนาะประจำอยู่เขตนี่ก็สิขอตัวดีตัวหยังก็รหัสทรัพย์นำกันตัวเนาะ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่า ไม่ไงเพิ่นก็เลยว่าอยากได้ไฟอยากได้ไฟใส่วัด อยากได้ไฟพลังแสงอาทิตย์ใส่วัดให้พระที่ตูนพระว่าซั่น
เห็นไว้
ครับ
เพิ่นว่าสิมานอนนำตะโดนเนาะล่ะเพิ่นมานอนบ่ได้
พอดีแล้ว
มันฮ้อนขับมาเพิ่นก็หนีเลย
อืม
เอา
ครับ
ไปไกล
ยามมันเว้นถ้าไม่เว้นทันได้ฮ้อนก็คุยสินอนอยู่นี่สินอนอยู่นี่
ครับ
คำมาหันหน้าหันหลังไป มันฮ้อนเด้ ว่ามันสินอนได้มื้อนั้นฝนตกก็ซื่อดอกมันพออยู่นะ 2-3 คืนฝนตกวางฝนตกนั่นน่ะ ก็เลยเห็นอยู่ก็เลยถามมัน เพิ่นก็เลยว่าสิไปเอาไก่แท้ไปเอาทุกข์เอายากแท้เลขก็อยู่นี่ล่ะแต่ว่าให้มาเทศบุญเด้อว่าซั่น467ว่าซั่น
ครับ467โอ้แต่ว่าผมก็มักที่ดอก
467นี่เป็นเลขปูไผ่ อันทางนั้นจ้ะปูเปิดขึ้นทาง
ต้นบักม่วง
เบิ่งต้นเลขต้นหมกม่วงอีกไหมค่ะ
โอ้ยบ่ได้ต้นม่วงเลยบ่
หมกม่วง3,000 ปีนี่
ม่วง3,500 ปีแล้วก็จะถือกัน
อืม
ค่ะ
เลขเล่าคือเลขข้างน้อยก็
น้อยๆครับ
มันออกว่าก็เจ้าก็ถือรถก็นั่นก็ถือเข้าเมื่อ
มีสี่มีห้ามีหก
อืม
แต่ว่าบาทเพิ่นมาจับคู่พัน758เนาะค่ะ
ครับ
มีสี่
คือเป็นจังซั่นติคือบ่คือกันติ
เนี่ยมันคือเป็นจังสันจังเลย
พิจารณาเอาโลด
ค่ะ
เพิ่นก็บอกจังซี่ผมก็เขียนเอาจังซี่แหล้ว
เพิ่นอาจสิเห็นคนละโต
เห็นคน
แต่ว่าผู้หนึ่งก็สิเห็นเจ็ดเห็นห้าเห็นแปดจังซี่นะ
อืม
มีคนหลายคนอยู่นำกัน
เพิ่นเอา
ก็เลยว่าผู้หนึ่งเห็นเจ็ดเห็นห้าเห็นแปดผู้หนึ่งเห็นสี่เห็นห้าเห็นหก
เพิ่นเอาล่างมายังไปเพิ่น เอาล่างมายังไปล่ำอย่างดีเพิ่นได้ละมื้อนั้น
ตรงอยู่
โอ
ค่ะ
้
ไปล่ำพร้อม
ครับ
อันนี้เป็นเลขบักม่วงเนาะค่ะเลขต้นบักม่วง
ครับแต่ว่าเลขผมก็บ่ปล่อยชุดเลขผมก็บ่ปล่อยชุดใดก็ยังอยู่ชุดเก่าอีกละเลขผมก็ได้นี่ละ
3,000 ปี ค่ะ
ครับ
บ่ถิ่มจักเที่ยหรอก
นี่เป็นเลข
อันนี้เป็นเลขของพระอาจารย์เนาะค่ะ
เท่านี้ละ เลขผมก็ได้แต่ว่ามันก็มีหลายคนสมมุติหัวนี่เบิดเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
สมมุติหัวน้อยใครได้เว้ย
เดือนเก้า
มีแต่เกกีมาเอาเลขเนาะ
เดือนเก้าแล้วเนาะ
มันก็เลยหลายที่อาจารย์
สมมุติหัวนี่เบิดเว้ย
นี่ 380นี่57
จ้ะ
47 74
เจ้าที่ว่า
93ครับพี่น้อง
เขาเจ้าก็ว่ามันหลายเจ้าก็ว่าอ้าเกี่ยวอาจารย์ได้มีแต่ตัวมักๆเปิดเบิ่งก็ได้เขาเจ้าว่า
เขียนแล้วเลขปูไผ่ กับเลขต้นบักม่วงกับที่มาร่วมอยู่นำกันนี่ล่ะนี่ผมว่ามีห้าเกียรติมีสี่เกียรตินำอยู่
จังว่า
ครับ
แต่พิจารณาเบิ่งเอาโลด
นั่น มีสี่เกียรติมีสี่หกนะครับ
พิจารณาเบิ่ง
กับเป็นร่วมอยู่น้ำเลขปูหั่น
อืม
ครับก็ไปร่วมอยู่นำกัน
ล่ะค่ะ ขอเบิ้งหน้าเลขของ เล่มหน้าของเลขปูนะคะ
นี่เด้
บ่ค่ะเลขปูเลยค่ะ
บ่เลขปูนั่นไหมจ้า
โอ้นี่บ่
เลขค่ะ
อันนี้ได้ก้อนหมู่นี่บ่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
นี่ละ
จ้า
ครับ
เอาเลขปูนี่ละ
อันนี้ได้ก้อนหมู่
เพราะว่ามั
ค่ะ
นเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่ นี่เนาะ
ผู้ใดมาเอาก็งวดนี้ก็มีแต่เลขตัวเดียวกันนี่แม่หั่นน่ะ
จ้า
ค่ะ
เมื่อครั้งเนี่ย ช่วงไหนมาเอาก็มีแต่ตัวเดียวกัน
เลขตรงกันเนาะ
อันตามบ่ตรงกันกับของปู่พระแดงของปู่พระแดงก็มีหามีสี่อยู่ดิ
ค่ะ
ของปู่พระแดงว่าเพิ่นได้เด้อวันนี้เพิ่นได้ ปู่พระแดงน่ะสมมุติปวดหัวพอดีนะว่าพุ่น <laughs> ตัวนี้ก็ยังมีคือเก่าอยู่นี่
57 47เนาะ
เขาเจ้าปล่อยเลขบ่ไกลกันวัดปล่อยเลขวันนี้บ่ไกลกัน
พระอาจารย์ก็ บ่
แต่เกตสีนี่เนาะ
ย้ำอีกบ่บ่ฝันย้ำอีกบ่
เลขอันนี้เลขงูจงอาง
นี่ งูจงอางก็แรกๆเลยเพิ่นเอา
ยังมี 74อยู่คือเก่า
อืม
กับเลขหน้าโบสถ์เนาะค่ะ
529
ก็เรียกนาบุญก็ยังมีตัวเดียวกันคือเก่าอยู่
529
อืม
แต่ว่ามักอาจารย์ได้นั่นอาจารย์ได้ก็จังเบิ่งเอาเนาะครับเนาะแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็ระบุบ่ได้ เฮาระบุมันบ่ได้
ก็สิ ยืนเอาก็เอาผู้ไพ่เป็นตัวยืนเพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้าของผู้ริเริ่มอยู่
ครับ
เพิ่นเป็นผู้เป็นภูมิวัดนี้ค่ะ
ที่วัดแห่งนี้เป็นผู้อยู่นี่ นะ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้มา467 นะครับก็มีทั้ง74
อืม อืม อืม
67 76
46
อืม
47 74 64 46อยู่นี่แหละ
ครับ อืม
พี่น้องก็ตามนั้นนะครับเด้อสลับซับเอา
อืม
ซับเอาหกประตู
6ประตูนะครับ
จ้ากันพลาด
อืม
สำหรับปูไผ่เนี่ยบ่ธรรมดานะครับ
หมูบ่ธรรมดาที่ภูไผเนี่ย
บ่ธรรมดานะครับ
อืม
หลายๆสิบปีผ่านนั่นคันได้ยินว่าเลขปูไผ่นี่เจ้ามือกับย่านคือกันเด้อพี่น้อง
อืม ยก
เบิ่งงวดนี้สิเป็นยังไงนั่นก็พิจารณาเอาเองนะครับคือมืออื่นนี่เป็นมือตัดสิน6446ก็เป็นเลขที่ติดมากที่ลำดับเรื่องงวดนี้นะครับ
อืม อืม
4774สิ ก็ที่ลำดับคือเก่านะครับ
อืม ครับ อืม
เข้ากันหลายสำนัก
อืม เราเพิ่นนั่นบ่ฟ้าวเพิ่นบ่ฟ้าวเมื่อบ่น่าฟ้าวเมื่อเลยจังว่า
อืม อืม
แต่มันยุ่งหลายนอนบ่ได้คือว่านั่นล่ะว่า
ครับ
แนวเขาเจ้าก็
เอาพี่น้อง FC ก็สิ
อืม
พ่อสิเข้าใจในส่วนของตัวเลขงวดวันที่1นี่แล้วเนาะ
อืม อืม
ก็
ของวัดนาเพิ่น
ค่ะวัดดงนะเพื่อนเด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยวนะเพื่อน
วัดดงนะมัน
เขียนมุนอยู่
อืม
นั่นเอา พี่น้องพิจารณาเอาเองเด้อครับเด้อนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าเน้นๆเท่ากับปูไผ่เนาะค่ะ
กับปูไผ่นะครับปูไผ่เพราะว่าเพิ่นให้มา ก็ถือว่าเป็น
อืม
ภูมิเจ้าที่อยู่นี่นะครับเพิ่นเป็นผู้
อืม
ก่อตั้ง
วัด
วัดดงนาเพลินก็ว่าได้เนาะ
ครับวัดดงนาเพิ่น
อืม
เพิ่นก็คงจะให้ลูกให้หลาน
ใหญ่แท้บัดนี้
ได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ
วัดหนองบวมเรา
อืม
รางวัลมีหลายรางวัลอยู่ดอกบ่ได้หนึ่งอาจจะได้หนึ่ง บ่ได้รางวัลหนึ่งอาจจะได้รางวัลหนึ่งนะพี่น้อง
อืมอืม
เอา ครับ
มันมีเลขหน้าเลขหลังดอก
ครับ
ค่ะ
น้ำก็ใช้ได้แล้วก็เหลือแต่ไฟพลังแสงอาทิตย์ระบาดนี่
ครับ
บอกเพิ่นแน่ จะได้ช่วยกัน
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางที่ ได้จากพระอาจารย์ครับวัดหนองนาเพิ่นนี่ครับ เลขปูไพครับ467ครับ เลขต้นม่วง 3,000 ปีก็456ก็เน้นๆก็คือ758ครับอันนี้คือเลข ต้นมะม่วง 3,000 ปีครับ นั่นแหละครับเลขปูไพพี่น้องก็จะเห็นนะครับ467เนี่ยแหละครับคือเน้นๆครับ467ครับ เอาอย่างไรพี่น้องกะลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเด้อครับมักชอบก็จังนำไปลงทุนครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ